จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ ไม่ติดไม่ขัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเออ จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ท่านรู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน ทนงองอาจมีมารยาทและถ่อมตน วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปรน กับพวกโจรใจพา อุ่นใจเถิดพี่น้องประชา ชนถ้าทุกๆคนมีแอปตำรวจไทย แอป I love you บริแต่อยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจหนึ่งเก้าหนึ่งเฉียบไว พร้อมรับใช้ท่านทุกทุกคน โครงการประชาชนร่วมใจ ขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคน โครงการฝากบ้านฝากจากพี่น้องประชาชน ตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัย ตั้งใจจะมานะอดทน ขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทย ขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย ตั้งปณิธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทย หัวใจคือประชาชน ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจที่ใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ ลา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  มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบพยหกสามครับ ภายใต้การดำเนินการของพันตำรวจโทสุพจน์ จงอุตสารักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ครับมอบหมายให้ ชุดจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์นะครับนำโดยร้อยตำรวจเอกสัญชัยเกษาวงศ์ครับ มาร่วมนะครับเกี่ยวข้าวกับพี่น้องอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ บ้านห้วยขามครับมาชมบรรยากาศกันนะครับ นะครับ ราชการทุกภาคส่วนครับวันนี้ นะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนวดนะครับด้วยวิธีนะครับ ดั้งเดิมนะครับ ก็คือฟาดข้าวนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ไถกบต่อสั่งข้าวนะครับลดมลพิษนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันนี้คือหัวหน้าชุดนะครับผู้กองสัญชัยครับหัวหน้าชุดจชสนะครับมาเข้มแข็งมากนะครับ ผู้หมวดโม่คือของนะ มืออาชีพเลย นี่ตำรวจอาชีพครับนี่อาชีพเกี่ยวเขานี่โอ้ย
อาชีพเสริมแล้วคือตำรวจอาชีพหลักแล้วคือเฮ็ดนา
นี่ขนาด ขนาดเผาเผามือได้นี่ในสมัยเป็นสาวนี่แนมบ่ทันเลยครับ
ขนาดเขาแล้วแล้วมาแล้วย่องเลย
ปั๊บเลย อีหลีครับเกี่ยวเลี้ยวอีหลีนี่ นี่คุณนะ พี่น้องเอ้ย ใจประสงค์ส่งกลางดงกับว่าทงใจประสงค์เขาล่มมาพี่ซอยกันเด้อ ข้าได้กินลาบก็อย่าลืมเจียวแพ้วฝักกินพระเงินพระคำอย่าลืมกระเบียนห่างข้าได้ขึ้นขี่สร้างตั้งห่มเป็นพญาอย่าสิลืมเศร้าหน้าผู้ขี่ข้วยค้อนกาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ